ข้อร้องเรียนแพทย์ดูออกว่ายิ้มมารยาทไม่จริงใจรู้สึกไม่ดี
มันคือการเอาความรู้สึกตัวเองตัดสินเนาะหมอเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะสื่อแบบนั้นก็ได้เขาอาจจะแบบเพิ่งฉีดโบท็อกมาอาจจะคิดเรื่องอื่นอยู่หรือจริงๆอ่ะเขาอาจจะยิ้มปกตินั่นแหละเราแค่ตีความไปเอง
อือฮึ เพราะบางคนอ่ะหน้าบึ้งหรือบางคนอ่ะหน้ายิ้มโดยปกติอ่ะเอ้ยทำไมหมอนั่งหน้าเครียดจังเลยไม่อันนี้คือหน้าปกติเขาอย่างผมเนี้ยหน้าปกติก็จะดูแบบยิ้มแย้มยิ้มแย้มอยู่แล้วเนี้ยผมไม่ได้ขำเรื่องที่คุณรู้สึกแย่อยู่เข้าใจใช่ปะหน้าเราปกติเป็นประมาณเนี้ยอาจจะทำให้เข้าใจกันผิดได้อันนี้ก็พอเข้าใจนะ
จริงๆเรียกว่าอย่ามองหมอในแง่ร้ายดีกว่าสมมุติว่าเราจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเราก็ลองมองในอีกแง่มุมหนึ่งว่าแบบจริงๆหมอเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นหรอก
หรือการยิ้มมารยาทบางทีอ่ะเรื่องที่แบบมันดูเจือนๆอ่ะบางครั้งอ่ะปล่อยผ่านไปหรือแบบยิ้มเจือนๆเงี้ยในประโยคการพูดคุยปกติมันก็มีอยู่บ้างอยู่แล้วนะคุมกันยากแล้วมันคือเรื่องปกติที่จริงๆเราก็เจอในทุกการพูดคุยเขาเล่นมุกมาเรายิ้มเจือนเงี้ยมันก็มีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วไหมมันก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคมแหละ
ดูที่การรักษาดีกว่าถ้าเขารักษาดีเขาจะยิ้มเจือนเขาจะหน้าแก่เขาจะอ้วนเขาจะผมยุ่งอะไรก็เรื่องของเขาก็ช่างเขาให้เขาทำงานใน part ของเขาให้ดีก็พอ